ฮัลโหล สวัสดีค่ะมิสุงค่ะตอนนี้เราแวบมากับ พี่ใจลงอีกแล้ว ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราเดินทางมาตอนนี้ก็เราแปลงร่างเตรียมตัวเรียบร้อยเพื่อที่จะมาเข้างานที่เมืองยองกัน แต่เราได้ยินเสียงเพลงแล้วนะ อุ้ยเราจะได้เห็นสาวยองแล้ว อากาศเย็นๆนะคะทุกคนก็วันนี้เราจะพาทุกคนมาเข้างานพิธีทอผ้าทันใจ มองตาแล้วมันเป็นตัวอะไร <laughs> แต่ว่า เอฟ ซี เนี่ย อาค่ะไปส่งค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อคุณคุณไว้ไหนเนาะ <laughs> บอกว่า เอฟ ซี นี่ นี่นี่นี่ของเล่นอะไรก็มีเยอะแยะอุ้ย เธอคิดไหมว่ามีคนไทยมาร่วมงานนี่ไหม น่าจะ แล้วพี่พี่คนขับรถด้วย ไป หนาวเหรอ ฉันนี่พันหัวไว้แบบว่า กันนี่นี่ของกินอยู่ตรงนี้ซึ่งเรามาถึงที่เมืองยองนี่จะบอกเลยว่าอากาศ เย็นแล้วก็ถึงมืดด้วย ค่ะ อุ้ยนี่ไงโอ้โหต้นกระถิน เรามาร่วมงานนี้เลยนะ ดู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  ต้นกระถินสวยงามมากพรุ่งนี้เราจะแต่งตัวสวยอีกแบบหนึ่งมาอุ้ยมีเกวียนด้วยอ่ะ
ฮัลโหล
วันนี้ขอดูเป็นคร่าวๆโอ้โห
อ่าลอง
ดูต้นกระถินดิ
เออขอเจ๊กะ พี่น้องบ้านแอนนะเจ๊กะบ้านแอนเนี่ย
ไหนนี่นี่กำลังทอผ้าที่นู่น
เจ๊หลอมจ้า
ไป
เอ
<laughs> เป็นไง
อขอต้อนรับเอ่อพี่น้อง
ไม่เคยมาเลยครั้งแรกของเรา
บ้านแอนเนาะ บ้านแอนใหม่
โอ้โหพรุ่งนี้ทุกคนจะได้เห็นในช่วงเวลาที่
เอ่อ ที่ใดมีผู้ฟังกับเจตนา
สว่างสวยงามแต่ว่าวันนี้ก็เอาเป็นบรรยากาศค่ำๆว่าคนที่นี่ก็สามัคคีกันนะใส่ชุดเหมือนกันเลย
เออพี่น้องบ้านแอนก็เป็นกรรมเป็นร่างเกินเนอะฝ่ายก็พี่น้องบ้านแอนต้านมา
เออ
จะได้เลยที่เป็นเวกเป็นการเป็นการเป็นงานก็
ยินเสียงเพลงไม่ได้ลำวงก่อน
บานหนึ่ง สองบาทเป็นบาทหนึ่งเออ สองบาทเป็นบาทหนึ่งเอาใจเป็นทีหนึ่งอันหนึ่งอันเดียวกัน เออบาทแอนก็เหมือนยางมูลยางมูลก็เหมือนบาทแอนเนาะ
เพลงมาแล้วเพลงมาแล้ว คุยกัน
เออในก็บาทไทยนาเนอ เออก็ขอกันว่าได้เข้ามาในใครแก้วจะสามประการนี้ก็ขอเชิญฟัง
เขาแล้วมากินเขาอ๋อแก้มหนึ่งก่อนปันโตอ่ะปันโตอ่ะปะ
รับทานเข้าก่อนเนอ
อ๋อถึงเมืองแรงเนาะ
สถาบันแอนพี่น้องบ้านแอนนี้
โอ้
เอ่อเจ้าใด
นี่แหละเราโจมากินเขาอะกันนะ อ๋อ รับตาเขา
สถานที่ต่างที่ต่างน้ำว่าที่ได้เข้ามาในไฟแก้วเจ้าสามประการ
ไม่ส่งค่ะ
ขอเชิญฟัง
สาวสวยเอ้า
ว่าตาขี้เล็กแม่ซ้ายเจียงตุงเจียงลาบเมืองยองก็ดี
มาตั้งนานกันก็ พอมาถึงตอนมามาถึงคำนิดนึงอ๋อ
เมืองอยู่เมืองรวย เมืองยางเมืองมาเมือง
เป็นเป็นมาเตยเป็นโต๊ะพา
เมืองลาที่ไหนเสียก็ดีที่ได้เข้ามาในไข่แก้วเจ้าสามประการนี้แล้ว
เป็นโต๊ะตั้งคืนอ่ะกันเนาะ โอ
เออพี่น้องบ้านยางมูลเฮาที่ได้ต้มตักยักว่าเปิ้นหูจักบ้านแอนหูจักก็ดี
้ อ๋อค่ะถ่ายรูปถ่ายรูปขังคำนี่กันเดี๋ยวเนาะเออสว่างโย่อ่ะ
ใจหันกันเตอหันกันหนา
เออได้เออเปิ้นทำโจเปิ้นมาหับตาเขากันเด้อ
หันกันเตะตีในออนไลน์เงี้ยนะเนาะ
หับตาเขากันที่ส ก็ดีมีซักก็ดี
มันนี่ก็ลงเฟซแท้
แล้วก็
มาป้อเนี่ยตัวตัวเหมือนน้องแป้งไว้นี่เนี่ยก็
ดินหอมต้มมูลกัน อ่า
เออแปลกๆแน่
ทักกันเลย
อัน
แน่นอนเลย
เดียวกันเด้อ
ค่ะถ่ายบ้างไหม
ทำมือถ่ายที่หันกันที่ไหนดีอ่ะถ่ายฝุ่น
อ่าแล้วก็เบาใจเด้อเบาใจเบายิ่ง
หันไปถ่ายก็ฝ่ายหันงามงาม
อ่าคือได้จวนกัน อ่า
มือไทยมีเอาถ่ายก่อน
เออ มาผูกมาผูกกับมาแทง
มือถูกก็มาอยู่นอนที่ไหน
เออ นั่นดีเฮิน ญาติญาติของปีเขา
อ๋ออยู่ในเวงอะ
เอออยู่ที่ไหนมู
อ๋อ ก็มาเมื่อพวกก็เปิ้นทำบุญตึงวัน
เอาเออเออมาแทง มาแทงแล้ว มาก็มาแทงกัน
อ่อนใจเด้อไม่เอ่อพอเอิ้นน้อยก็มันกันอ่อนใจก็มันกันกำเปิดปางป้อยมาไม้กำกันเด้อ
กินข้าวมาตึงอะเออ กินข้าวกัน
เจอ ไปกินข้าวอ่ะ
อ่าแล้วก็อนุโมทนากับ
กินข้าวก็คือนะ หันการในโทรศัพท์หันตัวจริงอะ
เจ้าสัทธา ที่ถวายตั้งเครื่องเสียงที่ใจอยู่ใน
อันนะฮันตัวจริงอ่ะนะ
สวยกว่า
เมื่อเดี๋ยวนี้
โอ้
มี
มาเลยให้ทางเป็นเขาใหม่อีกนึงนะ
จุ่ม อ่อนใจปอเลินน้อยปอเลินหนุ่ม
นั่งนั่งกินเขาตัวเนี่ย
แล้วก็
โอ้ยพี่น้องเปิดต้อนรับเราดีมากเลยทำตัวไม่ถูกแล้ว
อ่อนยิ่ง ที่ได้ไปเหตุการณ์เหตุงานต่างๆบ้านต่างเมืองแล้วก็ในบ้านในเมืองเฮา
ห้องห้องเจ้าการจำกันนะ
วันนี้ไป
รวมกันเป็นสมากาสามัคคีนำหนึ่งใจเดียวกัน
ไปนั่งตัวเปิ้ลนั่นเกินเนาะ
อ๋อพอดีมีฟอนกาตีนี่กะ
และจนกันหาซื้อกับด้วยเครื่องเสียง
อู้ ไรหันไรหัน
อันขาด
เดี๋ยวเปิ้ลลำมากับไปลำเดี๋ยวเปิ้ล
ที่ต้องการใจอยู่
โอ้จะไปล่ำเลยเนี่ยมี
ที่กูปีกูเดือน
เออน้องแป้ง
มีกะ
กูเดินของ
โมห้องเพลงอ่ะฮัน
มีกะ โอ้
งานบ้านงานเมืองของเฮานี้เพื่อ
ชอบชอบชอบ
ห้องเพลงโมนหมด
สะดวกต่อการใจเครื่องเสียงนี้
ห้องเพชรมงมนเดี๋ยวไปออกอัลบั้มเลยเนี่ย
แล้วก็จนกัน ไป
อ๋อเพลงก็ห้องได้
โอ
ก็หอม้โดยวัตถุเงินทองและไปหอมกัน
ปีก็ห้องทางรูรูหันทางของมือกันแล้ว
คือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็ได้วัตถุเงินทองก็ไปซื้อไปแลกกับได้เครื่องเสียงนี้มาตานกับ
ของเพลงเนอะเออเอ้ย
เออน้องแป้งนั่นแหละที่เด็กห้อง
แต่ละโมงกันเนอะ
ปีที่เด็กข้ามก็ถับฟังเออ
เออขับเนอะ
เสียงนี่สันงูหอ
ขับขับหลือหลือยองเออ
เออ ที่นั่งอันนี้นั่งอันนี้ก็ได้นั่งที่หันก็ได้ที่หันเปิ้นทีเดีย
นั่งที่ไหน
ที่ไหนหันเปิ้นทีเดีย
หันมาดีๆว่ะโอ้เราเรานี่ วี ไอ พี จังเลยอ่ะอายมากเลยขอบคุณพี่น้องยองทุกๆคนเลย
บ่อยู่อ่ะ แต่บ่ก็เขาข้ามมา
เจ้า
เออนั่งนี่แล้วกินเขา
นี่นี่พี่ยองเดี๋ยวพี่เขาจะเป็นคนขับขับลื้อนะลื้อนะเราฟังเราอัดคลิปเทป
เอ๊ะ ปีเขาที่ขาวโจมนะ
อ่า โอ้ยดีใจดีใจ
เออกินข้าวแล้วกันนะ
นั่งกันได้นั่งกันได้ ยินดีนำนำค่ะกินจ้อมกันเนาะ โอ้พี่น้องขอต้อนรับดีมากเลยอ่ะ
เป็นเพลงบ้านเมืองของเราจะได้เจอเรื่องลงเลิงยิ่งคืน เมืองเราเป็นเมืองอยู่สร้างติดกับหลายเขตประเทศหลายเมือง กุนจึงเป็นหน้าแปลกตาจะมายาเก่าเอาเมืองเราแต่กัน จงเออรักษามากีและพร้อมเป็นกันรู้จอยแท มกัน อย่ามีใจคอตีบกันเจอกันเล่กันแล้วจะลงเลิน เราจงเออขาดใจ ได้กับสามจาทุเลบเดียวไว้ บ้านเมืองและพี่น้องเราจะได้อยู่ยินและจะเป็นสุขี พวกเราได้มาจุมลมและพร้อมเป็นกันเป็นเอกสาร เป็นเพลงบ้านเมืองของเราจะได้จ้าเลิงลงเลิง ขึ้น เมืองเราเป็นเมืองอยู่สามติดกับหลายเขตประเทศหลายเมือง คนซึ่งเป็นหน้าแปลกตาจะมายาเก่าเอาเมืองเราแต่กัน จงเผอรักษามากีและพร้อมเป็นกันรู้จอยแทนกัน อย่ามีใจคอตีบกันสืบกันเล่กันแล้วจะลุงเลิน เราจงเฮือขาดใจได้กับสามจาทุลิบเตียวไว้ บ้านเมืองและพี่น้องเราจะได้อยู่ยินและจะเป็นสุขี พวกเราได้มาชุมลมและพร้อมเพลงกันลุ้นเอกสาร เป็นเพลงบ้านเมืองของเราจะได้จ้าเลิงลงเลิงยิ่งขึ้น เมืองเราเป็นเมืองอยู่สร้างติดกับหลายเขตประเทศหลายเมือง คนเจอแปลกหน้าแปลกตาจะมายาเก่าเอาเมืองเราแต่กัน จงเหอรักษามากีและพร้อมเป็นกันรู้ซอยแถมกัน อย่ามีใจคอติดกันสืบกันเล่กันแล้วจะลุงเลิง จงเฮือขาดใจ ได้กับสามจาทุลิบเตียวไว้ บ้านเมืองและพี่น้องเราจะได้อยู่ยินและจะเป็นสุขี
เดเว้ยเฟอเขียวตกเนื้อตั้งก็ไปเจ้ายาตื่นนกอือทองในหอยก็ไปเจ้ายาโก กันว่าปีแลโกนี่เฮ้ยกวนโหหลายยางมุนก้อยไปสุงเลนอ เดี๋ยวเอ้ยไปลอดตุงป่าหกเมยนา ไปลอดตุงป่าข้าและเมยเกี่ยวไปลอดตุงป่าเสียวริมน้ำป่าตึงปีเตียวต่างหึงหึงปล่อยผ่อนเศร้ายอมยังเด้อปีเอ้ย
วันรู้ลบคืนเลย น้องไอ้สาวไอ้นางต่างลาย นางเอ้ยก่อนสอนเดี๋ยวพงมาไล่ปีน้องไตเราหาแปลงกันในคนนี้แจงจ่าจมนมในคืนนี้จะจมนมในก่อนในคืนนี้ นางเอ้ยก่อนสาวไอ้สาขาลาวันน้อยสาวเอ้ยน้อยสาวเอ้ยก็สู่นางต่างลายนางเอ้ยก่อนสาวันเดียวพงมาไล่ปีน้องไตเรา หากแปลงกัน อย่าจมนมในก่อนในคืนนี้นางเอ้ยก่อนสาวไอ้สาขาลาวันน้อยสาวเอ้ยน้อยสาวเอ้ยก็สู่นางต่างไล เดี๋ยวเอ้ยก่อนสาวันเดี๋ยวพุ่งมาไล่ปีน้องไตเราหากแปลงกันในคืนนี้เจียงจ่าจมนมในคืนนี้จะจมนมในก่อนในคืนนี้ นางเอ๋ยก่อนสาวไอ้สาขาลาวันน้อยสาวเอ๋ยน้อยสาวเอ๋ยก็สู่นางต่างไล นางเอ๋ยก่อนสาวันเดี๋ยวพงมาไล่ปีน้องไทยเรา แปลงกันในคืนนี้แจงสองไฟมาในคืนนี้แจงสองไฟมาในก่อนในคืนนี้นางเอ๋ยก่อนสาวไอ้สาขาลาวันน้อยสาวเอ๋ย เดี๋ยวเอ้ยก่อนสาวันเดี๋ยวพุ่งมาไล่ปีน้องไทยเราหาแปลงกัน ในคืนนี้แจงสองไฟมาในคืน เจสอนใสมาและก็ในคืนนี้ นางเอ๋ยก่อนสาวไอ้สาคาลาวันนางสาวเอ๋ย นางสาวเอ๋ยก็สูนางต่างไล เดี๋ยวเอ๋ยก่อนสาววันเดี๋ยวคงมาในปีน้องได้เรา มาเป็นกัน ในคืนนี้เจสอนใสมาในคืนนี้เจสอนใสมาและก็ในคืนนี้ นางเอ๋ยก่อนสาวันสาคาลาวันนางสาวเอ๋ยนางสาวเอ๋ยก็สูนางต่างไล ในคืนนี้แสงสายจอมยองในคืนนี้แสงสายจอม นางเอ๋ยก่อนสาวเอ๋ยสาคาลาวันนางสาวเอ๋ยนางสาวเอ๋ยก็สูนาต่างไล ด้วยความยินดีเลยนับถือเจ้ากูเจ้าคุณคอย เขาเดินไปฟังเสียงกว้าง เตียวตั้งได้ยินเสียงจูพี่กระเด็นน้องโมก็มาแหวงนางดมตายก็ดมนางก็ดมโซเป็นคนสมางามเลือเปิ่นน้องลอยสมางามเลือเปิ่นสาวเอ๋ยของพี่เอ๋ยมาลอเนอแพทย์บ่าวนางมา พี่ พี่มาบ่ได้อันแพ้พี่มาก็บ่ได้อันแพ้สั่งมาเกณฑ์เตอใจไอ้พี่น้อยหุงคำไอ้สีดำลอยสีคำลอยลอยสิมาเด้อตาใจ เออขอบคุณละลายเนอะ
เออลองหางก็ดี บ้านติวก็ดี เออหัวซีบ้านโบไผยังมาปางปอยยังบนที่นี้ก็คอยเขาขอเสื้อปาง
ไปกลับบ้าน
ภริยานางกองแสงดาวคงภาษาสุปันหนึ่งหมื่น
ค่ำคืนนี้ เก็บงาน
ใจบนอุ่ม
เอ้ยปุ๋ยยาเอ้ยโจกันที่ไฮเลยฟ้อนเนาะ คนใจส่งไปคนใจไปเตียวเนาะ บางยางก็หลอกคนใจนั้น
ไว้ให้นี่ แล้วก็ปิ๊กบอกว่าซักบอกเลย เออสักว่าพิมพ์ตีหลอพี่